สี่สิบ ครับ ข้อที่ถูกต้องเกี่ยวกับฟังไจประโยคแรกบอกว่าฟังไจบางชนิดเป็นเส้นสายบางชนิดเป็นเซลล์เดี่ยว อันนี้ก็ถูกต้องนะ ลักษณะของฟังไจเนี่ยบางกลุ่มก็จะมีลักษณะเป็นเส้นสาย และจะมีการสร้างเนี่ยในส่วนของ fruiting body เป็นแบบนี้ได้เห็นไหมดอกเห็ดเนี่ยก็จัดว่าเป็น fruiting body นะของพวกสายราพวกนี้โอเคครับ แล้วก็ฟังไจที่เป็นเซลล์เดี่ยวเนี่ย อันนี้ตัวอย่างง่ายๆเลยคือพวกยีสต์ครับ ยีสต์เองเนี่ยก็จัดว่าอยู่ในกลุ่มฟังไจนะ แล้วเป็นฟังไจที่อยู่เป็นเซลล์เดี่ยวด้วยโอเคนะครับ ประโยคแรกถือว่าถูกต้อง ต่อมาที่สอง ราน้ำเป็นฟังไจที่ก่อโรคในสัตว์น้ำหลายชนิด ราน้ำเนี่ยเป็นตัวก่อโรคในสัตว์น้ำหลายชนิดจริง แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังไว้ดี ราน้ำเนี่ยถึงแม้จะเรียกว่ารา แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในอาณาจักรฟังไจนะ ระวังไว้ครับ ราน้ำกับราเมือกอยู่ในอาณาจักรโพรทิสตาเหมือนกับพวกโพรโตซัวแล้วก็พวกสาหร่าย เวลาเจอคำว่าราเนี่ยระวังไว้นิดนึงครับ ถ้าเป็นราน้ำกับราเมือก พวกนี้จัดอยู่ในอาณาจักรโพรทิสตานะ เป็นพวกโพรทิสตาเนี่ยที่คุณสมบัติคล้ายรา ก็เลยสามารถเรียกว่าราได้โอเคนะครับ ราน้ำจัดว่าเป็นโพรทิสตาไม่ใช่ฟังไจส่วนนี้ก็เลยผิด ไปทวนกันมานะ โพรทิสตาเนี่ยนอกจากมีสาหร่ายโพรโตซัวแล้ว ก็จะมีพวกราเมือกกับราน้ำด้วย ต่อมาครับ choice สาม เซลล์สืบพันธุ์ของฟังไจบางชนิดมีแฟลเจลลัม ตรงนี้ก็ถูกต้องครับ พวกกลุ่มไคทรีตเนี่ยเป็นพวกที่เซลล์สืบพันธุ์ของมันจะมีส่วนของแฟลเจลลัมด้วยนะ อันนี้ถือว่าถูกต้องเลย ไคทรีตนะครับจัดว่าเป็นรากลุ่มหนึ่งนะ ที่เซลล์สืบพันธุ์เนี่ยจะมีแฟลเจลลัม ต่อมาครับไมโครไรซาพบได้ในปมรากถั่ว ไมโครไรซาสามารถพบได้เนี่ยในส่วนของรากครับที่ส่วนของรากของพืชนะ ไมโครไรซาเนี่ยเป็นชื่อเรียกของภาวะที่เป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างตัวฟังไจกับที่รากพืชครับ ไม่ได้เป็นการเจาะจงเนี่ยในส่วนของปมรากถั่วนะเห็นไหมไอเรื่องปมรากถั่วเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับแบคทีเรียบางชนิด แต่ว่าพอพูดถึงไมโครไรซาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดถึงตัวฟังไจที่อาศัยอยู่ร่วมเนี่ยกับบริเวณของส่วนรากพืช ในภาวะแบบพึ่งพากัน ดังนั้นเนี่ยอันนี้ใช้คำว่าปมรากถั่วไม่ได้ครับโอเคนะ ถ้าจะให้ถูกเนี่ยควรจะเรียกว่าเป็นบริเวณของรากพืชทั่วไปมากกว่าครับปมรากถั่วเนี่ยมันเป็นพื้นที่เฉพาะของพวกแบคทีเรียบางกลุ่มโอเคครับดังนั้นอันนี้คือที่ถูกต้องก็จะมีข้อหนึ่งกับข้อสามนะ ตอบช้อยสองครับ